ครับ หลังจากที่เราฟรัชชิ่งน้ำมันเกียร์เสร็จนะฮะ เราจะยก แท้งแท้งลงมาล้างทุกครั้งเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราฟรัชชิ่งน้ำมันเกียร์นะ เราต้องยกแกะอ่างมา ล้างทำความสะอาดนะครับ เนี่ยดู คราบโลหะนะนี่เป็นโลหะ พวกเศษ ต่างๆโลหะในเกียร์นะจะติดอยู่กับแม่เหล็กตัวนี้ เอาไว้ดูดชิ้นส่วนโลหะนะ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ เนี่ย มีอยู่สองจุดนะเราก็จะล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะแล้วประกอบกลับนะครับ อันนี้เป็นกอง เป็นกองเกียร์นะเป็นตัวเดิมนะ เนี่ย ตัวนี้กองก็อายุงานก็ สักแสนกิโลอ่ะควรเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ฟรัชชิ่งล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนกองนะ ตัวเนี้ยกองกองตัวเนี้ยอยู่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  ประมาณเนี้ยนะ แล้วดูดน้ำมันขึ้นไปนะแล้วก็กองพวกสกปรก ไว้ที่ก้นแท้งนะครับ เนี่ยดูสภาพมือมือนะ <laughs> สกปรกมากนะ อ่าอย่าชะล่าใจนะครับ ควรเปลี่ยนทุกหนึ่งแสนกิโลนะตัวนี้นะ ครับฝากไว้ครับ เจออีกหนึ่งงานนะครับ วันนี้ลูกค้านำรถมาฟรัชชิ่งน้ำมันเกียร์นะครับ อ่าซ่อมบำรุงรักษานะบำรุงรักษาเกียร์นะ ใน Altis นะอันนี้ Altis ปีปีอะไรนะพี่
สิบสามสี่
ปีปีสิบสามสิบสี่นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะดูสภาพน้ำมันเกียร์นะที่นำมาฟรัชชิ่งกันนะครับ นะอันนี้เป็น น้ำมันเกียร์นะครับ ตอน เนี่ยตอนนี้เราฟรัชชิ่งอยู่นะครับ ใช้เครื่องฟลัชอยู่นะ สภาพน้ำมันเกียร์นี่ดำนะ หลังจากที่เรา เดนน้ำมันเก่าทิ้งนะแล้วเราจะมาดูสภาพน้ำมันเกียร์ที่ออกมาจากลูกท้อเกียร์นะข้างในนะข้างในเกียร์นะ แล้วตอนนี้เราจะ เดนน้ำมันเก่าทิ้งนะครับ หรือปล่อยน้ำมันเก่าทิ้งนะครับ แก๊ส ปล่อยออกไป เนี่ย เดนน้ำมันเก่าทิ้งให้ดูสภาพสีน้ำมันเดิมนะครับ นะ ดำมากนะครับสกปรกมากเลยนะ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ โอ้โห นะเราก็จะปล่อยน้ำมันเก่าทิ้งออกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันเก่าจะหมดลงไปแล้วก็ เอาน้ำมันใหม่ดันกลับขึ้นไปนะโดยใช้เครื่องนะครับผม ครับ ต่อไปเราจะดันน้ำมันใหม่เข้าไปนะ ดูสีดูสีน้ำมันใหม่นะครับกับสีน้ำมันเดิมนะต่างกัน สิ้นเชิงนะครับผม นะ ตอนนี้เราจะใช้น้ำมันใหม่เข้าไปฟรัชชิ่งนะครับ ครับอันนี้สีน้ำมันหลังจากที่เราฟรัชชิ่งเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่า ความสะอาดแตกต่างจากเดิมเลยนะฮะ นี่นะฮะดูแลครับบำรุงรักษาไว้นะฮะหัวเกียร์นี่ซ่อมแพงนะ แค่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะเปลี่ยนไส้กรองนะ ช่วยได้ครับผมยืดอายุ ของเกียร์รถยนต์ของท่านได้นะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดนะเห็นไหมใหม่จั่วขาวจั่วเลยนะครับ อ่าแม่เหล็กตัวเนี้ยมันจะมีตำแหน่งให้เราวางอยู่ไหมครับ นี่นะ ตามตำแหน่งมันจะมี mark มี mark ให้เราวางอยู่นะครับ เหมือนกันนะ ตำแหน่ง ครับ อันนี้ก็ กรองตัวใหม่นะ ที่สั่งมา เปลี่ยน ครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปครับ